สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความคิดของนักฟิสิกส์ที่เอ่อต้องบอกว่าเป็นตำนานเลยนะคะ ริชาร์ด ไฟแมนนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
เรามีข้อมูลจากบทถอดเสียงหลาย ๆ ชิ้นเลย ทั้งที่เขาพูดเองแล้วก็ที่คนอื่นพูดถึงเขา
ใช่ครับ เราจะมาลองเจาะลึกกันดูว่า วิธีคิด วิธีเรียนรู้ หรือมุมมองต่อโลกของเขาเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่
ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะกลั่นเอาแก่นความคิดสำคัญสำคัญออกมาเนอะว่าอะไรที่ทำให้เขาเอ่อทั้งเก่ง ทั้งเป็นนักสื่อสารที่น่าทึ่งขนาดนั้น
ครับ เพื่อให้เราได้แง่คิดดีๆ กลับไปบ้าง
น่าสนใจนะคะว่าคนคนหนึ่งจะเข้าใจเรื่องซับซ้อนมาก ๆ อย่างฟิสิกส์แล้วยังอธิบายให้คนอื่นเข้าใจตามได้อีก มาเริ่มตรงนี้กันเลยดีกว่าค่ะ วิธีที่ไฟแมนมองการทำความเข้าใจกฎธรรมชาติเนี่ยเขามองยังไงคะ
ครับไฟแมนเขามีวิธีเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากเลยครับ เขาบอกว่ามันเหมือนกับเอ่อเราไปนั่งดูคนเล่นหมากรุกกัน โดยที่เราไม่รู้กติกามาก่อนเลยนะ
อ๋อ นึกภาพตามค่ะ เหมือนเราเป็นคนนอกวง แล้วเราจะรู้กติกาได้ยังไงคะ
สิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องสังเกตครับ สังเกตซ้ำๆ อาจจะเห็นแค่บางส่วนของกระดานด้วยซ้ำ แล้วก็พยายามหาแบบหา pattern
เช่นอะไรคะ
เช่นอาจจะสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ ถ้ามีบิชอปเหลือตัวเดียวในสนามเนี้ย มันเดินอยู่แต่ช่องสีเดิมตลอดเลยแฮะ อะไรแบบนี้ครับ
อือฮึแต่ในหมากรุกกติกามันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันชัดเจน แต่ในธรรมชาติล่ะคะ การที่เราค้นพบกฎเนี่ย มันเหมือนหรือต่างกันยังไง กฎมันเปลี่ยนไปตามความเข้าใจที่ลึกขึ้นของเราหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือในหมากรุกเนี่ย แม้เราจะเจอเรื่องแปลกๆ ที่ไม่คาดคิด อย่างการเข้าป้อมหรือแบบเจอข้อยกเว้น
ข้อยกเว้น
อย่างเช่น
อย่างเช่น
เบี้ยตัวหนึ่งเดินไปชนสุดกระดานฝั่งตรงข้าม แล้วมันกลายเป็นบิชอปตัวใหม่ ซึ่งอาจจะอยู่คนละสีกับบิชอปตัวเดิมที่เคยมี ทีนี้กฎที่เราเคยสังเกตว่าบิชอปอยู่สีเดียว มันก็ใช้ไม่ได้แล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ต้องหากฎที่มันครอบคลุมกว่าเดิม
ใช่ครับ แต่ทั้งหมดมันก็ยังอยู่ในกติกาเดิมที่อาจจะซับซ้อน แต่ไฟแมนมองว่าในทางฟิสิกส์เนี่ยมันกลับกันครับ
กลับกันยังไงคะ
ยิ่งเราเข้าใจกฎพื้นฐานมันลึกซึ้งขึ้นเท่าไหร่เนี่ยกฎเหล่านั้นมันกลับดูเอ่อเรียบง่ายขึ้น แล้วก็เชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นครับ ถึงแม้ว่าเราจะค้นพบปรากฏการณ์ใหม่ๆ ที่ดูซับซ้อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ตาม
โอ้โห การจะมองเห็นความเชื่อมโยงหรือหากฎที่ลึกกว่าเดิมแบบนั้นได้ ต้องใช้จินตนาการสูงมากเลยนะคะ ไฟแมนเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เขาเน้นมากๆเลยครับว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยขาดจินตนาการไม่ได้เลย เพราะสิ่งต่างๆ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นด้วยตาเปล่าเสมอไปนะครับ
อือฮึ
เรื่องนี้ต้องให้เครดิตคุณพ่อเขาเลยครับ มีวิธีสอนที่แบบสุดยอดมาก
เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
อย่างตอนอ่านหนังสือเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่บอกว่ามันสูง ยี่สิบห้า ฟุต หัวกว้าง หก ฟุต อะไรเงี้ย แทนที่จะให้จำตัวเลขเฉยๆนะครับ พ่อเขาจะชวนให้จินตนาการเลย
จินตนาการว่า
ว่าเอาถ้าไดโนเสาร์ตัวนี้มายืนอยู่หน้าบ้านเราเนี่ย ตัวมันจะสูงถึงหน้าต่างชั้นสองหรือเปล่า แล้วหัวมันล่ะ จะใหญ่จนพังหน้าต่างเข้ามาได้ไหม อะไรแบบเนี้ยครับ
โอ้โห วิธีนี้เจ๋งมากเลยค่ะ มันทำให้ตัวเลขที่ดูแห้งๆ กลายเป็นภาพในหัวได้เลย
ถูกต้องครับ มันคือการฝึกให้เข้าใจความหมายที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ท่องข้อมูลไปเรื่อยๆ
แล้วไฟแมนก็นำวิธีคิดนี้มาใช้ตลอดเลยเหรอคะ
ตลอดครับ แม้แต่เรื่องธรรมดาธรรมดาเลยนะ อย่างตอนไปหาหมอฟัน พอเห็นสว่านไฟฟ้าเนี่ย เขาไม่ได้เห็นแค่สว่าน
เขาเห็นอะไรคะ
เขาจินตนาการไปถึงมอเตอร์ข้างใน การทำงานของมัน พลังงานไฟฟ้าที่ส่งมาจากเขื่อนนู่น ผ่านสายทองแดงมายังไง อะตอมในขดลวดมันเคลื่อนที่ยังไง คือทำให้เรื่องธรรมดา มันกลายเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติไปได้เลย
ว้าว แล้วในทางฟิสิกส์เองล่ะคะ การจินตนาการช่วยได้ยังไง
มีนักฟิสิกส์อีกคน เลนาร์ด ซัสคิน เคยเล่าว่าไฟแมนเนี่ยมักจะหลับตา แล้วเหมือนเห็นภาพอนุภาคมันวิ่งไปวิ่งมาในหัวเลยครับ
เห็นเป็นภาพเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันช่วยให้เขาเข้าใจสมการฟิสิกส์ได้ลึกซึ้งกว่าการคำนวณตัวเลขเฉยๆ อย่างไฟแมนไดอะแกรมที่เป็นเหมือนแผนภาพช่วยให้นักฟิสิกส์เห็นภาพการชนกัน การทำปฏิกิริยาของอนุภาคเนี่ย ก็เกิดจากจินตนาการแบบนี้แหละครับ
การเห็นภาพในหัวนี่ก็น่าสนใจนะคะ เพราะเหมือนแต่ละคนก็มีวิธีคิดข้างในต่างกันไป อย่างเรื่องนับเลขที่คุณเคยเล่า
ใช่ครับ อันนั้นไฟแมนเล่าเองเลย เขาเคยทดลองนับเลขในใจแข่งกับจอห์นทูกี้นักสถิติชื่อดัง
แล้วผลเป็นไงคะ
ไฟแมนพบว่าตัวเองนับเลขโดยการพูดกับตัวเองในหัวนะครับ เหมือนมีเสียงความคิดนับไปเรื่อยๆ ทำให้เขาพูดออกมาพร้อม ๆ กันไม่ได้ แต่กลับอ่านหนังสือไปพร้อม ๆ กับนับเลขในใจได้
อ้าว แล้วทูกี้ล่ะคะ
ส่วนทูกี้เขากลับเห็นภาพครับ เหมือนเห็นตัวเลขวิ่งไปบนแถบกระดาษในหัวทำให้เขาพูดไปนับไปได้สบายๆเลย แต่กลับอ่านหนังสือพร้อมกับนับเลขไม่ได้
โห แสดงว่าแม้แต่เรื่องง่ายๆ อย่างนับเลขเนี่ย คนเราก็มีกระบวนการภายในที่ต่างกันเลยนะคะ
ใช่ครับ ต่างกันมาก
ความแตกต่างตรงนี้อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมไฟแมนถึงเน้นการหาวิธีอธิบายที่หลากหลายมากๆ เวลาสอนเรื่องยากๆ หรือเปล่าคะ
เป็นไปได้สูงเลยครับ เพราะพอรู้ว่าคนเราประมวลผลต่างกัน การจะสื่อสารเรื่องซับซ้อนเนี่ย ก็ยิ่งต้องหาวิธีที่มันเข้าถึงภาษาภายในที่หลากหลายของคนฟังให้ได้
เขามีหลักการอะไรไหมคะในการอธิบายเรื่องยาก
มีหลักสำคัญเลยครับ ที่อเล็กซ์ฟิลิเพนโก นักดาราศาสตร์เคยพูดถึง คือไฟแมนเชื่อว่า ถ้าคุณอธิบายเรื่องยากๆ ซับซ้อนมากๆ ให้คนที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ หรือแม้แต่นักศึกษาปีหนึ่งเข้าใจง่าย ๆ ไม่ได้เนี่ย นั่นแปลว่าจริง ๆ แล้ว ตัวคุณเองนั่นแหละ ที่ยังไม่เข้าใจมันดีพอ
ๆ อือหือ คมมากค่ะ งั้นเรามาดูตัวอย่างวิธีอธิบายของเขากันดีกว่าค่ะ เริ่มจากเรื่องใกล้ตัวอย่างไฟฟ้าก่อนเลยเป็นไงคะ
ได้เลยครับ ไฟแมนมักจะเริ่มจากอะไรที่เราเห็นง่ายๆก่อน อย่างเช่นทำไมเวลาเราเอาหวีพลาสติกมาหวีผมแห้งๆเนี่ย แล้วมันถึงดูดเศษกระดาษเล็ก ๆ ขึ้นมาได้
อืมฮึเคยสงสัยเหมือนกันค่ะ
เขาก็จะอธิบายว่า มันเกี่ยวกับแรงพื้นฐานในธรรมชาติครับ คือแรงระหว่างประจุไฟฟ้า อิเล็กตรอนที่มีประจุลบเหมือนกันเนี่ย มันจะผลักกัน แต่ถ้าเป็นอิเล็กตรอนลบกับโปรตอนบวกมันจะดึงดูดกัน แรงเนี่ยจริง ๆ แล้วมันมหาศาลมากๆเลยนะครับ
มหาศาลกว่าแรงโน้มถ่วงอีกเหรอคะ
โอ้โห เทียบไม่ติดเลยครับ
เอาแล้วทำไมปกติเราไม่รู้สึกถึงแรงนี้เลยล่ะคะ หรือว่ามันมีอยู่ตลอดแต่แค่สมดุลกันอยู่
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ปกติแล้วในสสารทุกอย่างเนี่ยจำนวนประจุบวกกับลบมันเท่ากันพอดี มันเลยหักล้างกันไปหมด เราเลยไม่รู้สึกถึงแรงอันมหาศาลนั้น
แล้วการหวีผมล่ะคะ
การหวีผมเนี่ยมันเหมือนไปขโมยอิเล็กตรอนบางส่วนจากผม มาอยู่ที่หวีทำให้หวีมีประจุลบเกินมานิดหน่อย
แค่นิดหน่อยเองเหรอคะ
ใช่ครับ แค่ส่วนเกินเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เกิดแรงดูดที่เราสังเกตเห็นได้ในระยะไกลพอสมควร
อ๋อ ค่ะ
แล้วเขาก็พลิกมุมมองต่ออีกนะครับว่าไอ้แรงที่เราสัมผัสเวลาเราเอามือไปแตะโต๊ะ แตะเก้าอี้ ที่เรารู้สึกเหมือนเป็นแรงปะทะแรงต้านระยะสั้นๆน่ะ
ค่ะ
รอนในอะตอมของมือเรากับของโต๊ะนั่นแหละครับ แต่เพราะส่วนใหญ่ประจุมันหักล้างกันไปหมดแล้วไง เราถึงรู้สึกถึงแรงนี้ก็ต่อเมื่อเข้าไปใกล้อะตอมมากๆเท่านั้นเอง
ว้าว เข้าใจเลยค่ะ แล้วมันไปเชื่อมกับไฟฟ้าในบ้านหรือสัญญาณโทรศัพท์ได้ยังไงคะ
ไฟแมนอธิบายว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยมันทำงานโดยการผลักอิเล็กตรอนในสายทองแดงให้เคลื่อนที่ไปเรื่อย
ผลักเหมือนโดมิโนหรือเปล่าคะ
ๆ คล้ายๆครับ แต่เร็วกว่านั้นมาก พออิเล็กตรอนมันผลักกันเองในระยะไกลด้วย เหมือนคลื่นในน้ำไม่ใช่แค่โมเลกุลข้างๆ ผลักกัน มันผลักกันเป็นทอดๆไปทั้งระบบ การผลักที่ต้นทางเลยส่งผลไปถึงปลายทางทั่วเมืองได้เร็วมาก
อ๋อ
ๆ สัญญาณวิทยุหรือโทรศัพท์ ก็ใช้หลักการส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสนามไฟฟ้าแบบเดียวกันนี้แหละครับ เขาถึงกับบอกว่าการค้นพบกฎของไฟฟ้าและแม่เหล็ก ที่แม็กซ์เวลล์สรุปเป็นสมการไว้เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ย ถือเป็นการปฏิวัติความเข้าใจของมนุษย์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งเลยนะครับ
ฟังดูน่าทึ่งมากค่ะ แล้วเรื่องไฟล่ะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาอธิบายได้เห็นภาพมากๆเลย
ใช่ครับ อันนี้เขาใช้การเปรียบเทียบที่แบบสุดยอดมาก เขาบอกให้ลองนึกภาพอะตอมออกซิเจนในอากาศ กับอะตอมคาร์บอนในเนื้อไม้
ค่ะ
จริงๆ แล้วสองอย่างเนี้ยมันอยากจะรวมตัวกันทางเคมีมากเลยนะครับ เพราะมันจะทำให้ระบบมีพลังงานต่ำลง เสถียรขึ้น
อ้าว แล้วทำไมมันไม่รวมกันไปเลยล่ะคะ ถ้ามันอยากขนาดนั้น
เพราะมันมีกำแพงพลังงานกั้นอยู่ครับ เหมือนลูกบอลที่กลิ้งอยู่บนพื้นที่มีเนินเล็กๆ ขวางอยู่ แล้วหลังเนินมีหลุมลึก ถ้าลูกบอลกลิ้งมาไม่แรงพอ มันก็แค่ผ่านเนินไป ไม่ตกลงไปในหลุม
อ๋อ ค่ะค่ะ
การจุดไฟเนี่ยก็เหมือนกับการให้พลังงาน หรือก็คือให้ความร้อนเข้าไปทำให้โมเลกุลของออกซิเจนกับคาร์บอนมันสั่น มันเคลื่อนที่เร็วพอที่จะข้ามเนินพลังงานนั้นไปได้ แล้วก็ตกลงไปในหลุม คือรวมตัวกันทางเคมีได้สำเร็จ
พอมันรวมตัวกันสำเร็จคู่แรกแล้วเกิดอะไรต่อคะ ถึงกลายเป็นไฟลุกต่อเนื่องได้
พอรวมตัวกันปุ๊บ มันคายพลังงานออกมาเยอะมากเลยครับ ในรูปของความร้อน การสั่นสะเทือน
อ๋อ พลังงานที่คายออกมานี่เอง
ใช่ครับ พลังงานที่คายออกมาเนี่ยแหละ มันไปกระตุ้นโมเลกุลคาร์บอนกับออกซิเจนคู่ข้างๆ ให้มีพลังงานพอจะข้ามเนินตามไปด้วย แล้วคู่ที่ สอง ก็คายพลังงานออกมาอีก ไปกระตุ้นคู่ที่ สาม สี่ ห้า ต่อต่อไป กลายเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ลุกลามอย่างรวดเร็ว ที่ไฟแมนเรียกว่าเป็นหายนะเล็กๆ a little catastrophe
ซึ่งก็คือเปลวไฟนั่นเอง
ถูกต้องครับ แล้วเขาก็ไม่หยุดแค่นั้นนะ ชวนให้คิดต่ออีกว่า แล้วไอ้คาร์บอนในเนื้อไม้ที่เราพบเผากันเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่
เอ ก็ต้องมาจากดินหรือเปล่าคะ ต้นไม้มันดูดสารอาหารจากดิน
นั่นคือที่คนส่วนใหญ่คิดครับ แต่ไฟแลนด์บอกว่าไม่ใช่ คาร์บอนส่วนใหญ่ในเนื้อไม้มาจากอากาศครับ
ฮะ มาจากอากาศเหรอคะ ได้ยังไงคะ
มาจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนี่แหละครับ ต้นไม้เนี่ยมันใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการสังเคราะห์แสง เพื่อดึงเอาอะตอมคาร์บอนออกจากโมเลกุล ซี โอ ทู แล้วก็ปล่อยออกซิเจนกลับสู่อากาศไป ส่วนคาร์บอนก็ออกไปสร้างเป็นเนื้อไม้ลำต้นกิ่งใบ
โอ้โห เพิ่งรู้เลยนะคะเนี่ย งั้นการเผาไม้ก็คือ
ก็คือกระบวนการย้อนกลับครับ มันคือการปลดปล่อยพลังงานแสงอาทิตย์ที่ต้นไม้เก็บสะสมเอาไว้ในเนื้อไม้ออกมา ให้คาร์บอนได้กลับไปรวมตัวกับออกซิเจนในอากาศ กลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนเดิมอีกครั้ง
สุดยอดเลยค่ะ เป็นการอธิบายที่เชื่อมโยงกันหมดเลย แล้วเขาก็ทิ้งท้ายแบบกวนๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทิ้งท้ายชวนคิดต่อว่า แล้วทำไมดวงอาทิตย์ถึงร้อนขนาดนั้นได้ล่ะ เป็นการเปิดไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่าเดิมอีก
เป็นสไตล์ของเขาจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องแม่เหล็กกันบ้างค่ะ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นคำถามง่าย ๆนะคะว่าทำไมมันดูดหรือผลักกัน แต่เห็นว่าจริง ๆ แล้วอธิบายยากมาก
ใช่ครับ ไฟแมนชี้ว่าคำถามทำไมเนี่ย จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะ การจะตอบคำถามทำไมได้ดีเนี่ย ผู้ถามกับผู้ตอบต้องมีเอ่อพื้นฐานความเข้าใจร่วมกันก่อน
หมายความว่ายังไงคะ
เหมือนมีคนถามว่าทำไมป้ามินนี่ถึงเข้าโรงพยาบาลคำตอบที่เหมาะสมอาจจะเป็น เพราะแกลื่นล้มสะโพกหัก อันนี้คือตอบในระดับเหตุการณ์ แต่ถ้าถามต่อว่าทำไมลื่นล้มและสะโพกต้องหักคำตอบก็จะลงลึกไปอีกระดับ เป็นเรื่องชีววิทยา ความเปราะของกระดูกอะไรก็ว่าไป
อ๋อ เข้าใจค่ะ หรือถ้าถามว่าทำไมพื้นน้ำแข็งถึงลื่น
ก็ต้องอธิบายเรื่องแรงกดทำให้น้ำแข็งละลายเป็นฟิล์มน้ำบางๆ ถามต่อว่าทำไมแรงกดทำให้น้ำแข็งละลาย ก็ต้องไปถึงเรื่องคุณสมบัติของน้ำที่มันขยายตัวเมื่อเป็นน้ำแข็ง แรงกดเลยไปต้านการขยายตัวนั้น ถามต่ออีก ทำไมน้ำถึงขยายตัวเมื่อเป็นน้ำแข็ง เห็นไหมครับคำถามทำไมมันพาเราลงลึกไปได้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด
ค่ะค่ะ เข้าใจประเด็นเรื่องระดับของคำถามทำไมและ งั้นกลับมาที่คำถามพื้นฐานสุดๆว่าทำไมแม่เหล็กถึงดูดหรือผลักกัน ไฟแมนจะตอบยังไงคะ ในเมื่อมันดูเป็นคำถามระดับเริ่มต้นมาก
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก ไฟแมนบอกว่าเขาไม่สามารถอธิบายทำไมแม่เหล็กถึงดูดหรือผลักกัน โดยเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวันมากกว่านี้ เช่น แรงดึงของหนังยางได้ โดยไม่โกง
ๆ โกงเหรอคะ โกงยังไง
คือไม่หลอกตัวเองนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วไอ้สิ่งที่เราคุ้นเคยพวกนั้นน่ะ เช่นหนังยาง มันก็ทำงานด้วยแรงชนิดเดียวกัน คือแรงแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเอง
อ้าว กลายเป็นว่าเราจะอธิบายแรงพื้นฐานด้วยสิ่งที่เกิดจากแรงพื้นฐานนั่นเองไม่ได้
ถูกต้องครับ เราต้องยอมรับว่าแรงพื้นฐานบางอย่าง เช่น แรงโน้มถ่วง แรงแม่เหล็กไฟฟ้า มันเป็นเหมือนส่วนประกอบพื้นฐานของเอกภพ เป็นจุดเริ่มต้นที่เราต้องใช้ในการอธิบายสิ่งอื่น ๆ ที่ซับซ้อนกว่าขึ้นไป
เข้าใจแล้วค่ะ คือมันเป็นคำถามที่ลงไปถึงพื้นฐานที่สุดแล้ว แต่เขาก็ยังอธิบายได้ใช่ไหมคะว่าทำไมในแท่งแม่เหล็กเนี่ย เราถึงรู้สึกถึงแรงนี้ได้ชัดเจน และส่งผลไปได้ไกลกว่าแรงไฟฟ้าปกติในสสารทั่วไป
อธิบายได้ครับ เขาบอกว่าในสสารที่เป็นแม่เหล็กอย่างเหล็กเนี่ย อิเล็กตรอนแต่ละตัวมันมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งเรียกว่าสปิน
สปิน เหมือนการหมุนเหรอคะ
คล้ายๆครับ นึกภาพเหมือนลูกข่างจิ๋วๆที่หมุนอยู่ ทีนี้ในเหล็กเนี่ย อิเล็กตรอนจำนวนมากมันดันเรียงตัวให้สปินชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมด ไม่ได้ชี้มั่วๆสเปะสปะเหมือนในสสารทั่วไป
อ๋อ พอชี้ทางเดียวกันหมด
มันก็เลยไปเสริมฤทธิ์กันครับทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่แรงพอจะส่งผลออกมาให้เรารู้สึกได้ในระยะไกล แทนที่จะหักล้างกันไปเกือบหมด เหมือนแรงไฟฟ้าปกติในสสารที่เป็นกลางทางไฟฟ้าครับ
เคลียร์เลยค่ะ ยังมีตัวอย่างการอธิบายอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะคะ อย่างเรื่องกระจกเงาที่เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ได้สลับซ้ายขวา
ใช่ครับ อันนี้ก็คลาสสิก เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วกระจกมันสลับหน้ากับหลังต่างหาก
หน้ากับหลัง ยังไงคะ
ลองนึกภาพตามนะครับ จมูกของเราชี้ออกมาทางหน้าใช่ไหมครับ แต่จมูกในกระจกมันชี้เข้าไปในกระจก มันคือการสลับด้านหน้ากับด้านหลัง
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
แต่ที่เราดันรู้สึกว่ามันสลับซ้ายกับขวาเนี่ย มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาเราเองครับ เวลาเราเห็นภาพสะท้อน เรามักจะเผลอจินตนาการว่ามีคนอีกคนเดินเข้ามาหาเราแล้วหันหน้าเข้าหากัน ซึ่งการจะทำแบบนั้นได้ อีกคนต้องหมุนตัวทำให้ซ้ายขวาสลับกัน แต่จริง ๆ กระจกมันแค่สลับหน้าหลังเท่านั้นไม่ได้หมุนตัวเรา
ล้ำลึกมากค่ะ หรือเรื่องรถไฟที่วิ่งอยู่บนรางได้ ไม่ใช่เพราะปีกขอบล้อเป็นหลัก
ถูกต้องครับ อันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดที่พบบ่อยมาก ไฟแมนอธิบายว่าจริง ๆ แล้วล้อรถไฟมันไม่ได้เป็นทรงกระบอกตรงๆนะครับ
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ
มันมีลักษณะเป็นทรงกรวยนิดๆครับ คือขอบล้อด้านใน ด้านที่ติดกับราง จะมีเส้นรอบวงใหญ่กว่าขอบล้อด้านนอกเล็กน้อย
อ๋อ แล้วมันช่วยยังไงคะ
ทีนี้เวลารถไฟวิ่งแล้วเกิดเอียงไปทางขวา สมมติว่าเอียงขวานะครับ ล้อขวาจะขยับไปวิ่งบนส่วนที่มีเส้นรอบวงใหญ่ขึ้น ขณะที่ล้อซ้ายจะไปวิ่งบนส่วนที่เส้นรอบวงเล็กลง
ค่ะ
ผลก็คือในแต่ละรอบการหมุนเนี่ยล้อขวาจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้เร็วกว่าล้อซ้าย มันเลยเกิดแรงดึงให้ตัวรถไฟกลับเข้ามาวิ่งตรงกลางรางโดยอัตโนมัติครับ
โห เป็นกลไกอัตโนมัติเลย
ใช่ครับ ส่วนปีกขอบล้อ flange นั่นมีไว้เป็นอุปกรณ์นิรภัยขั้นสุดท้ายเท่านั้น ไม่ใช่กลไกหลักที่ทำให้รถไฟอยู่บนรางได้
สุดท้ายคือเรื่องหนังยาง อันนี้ก็น่าทึ่งค่ะ ที่กลไกมันต่างจากสปริงโลหะ แถมยังเกี่ยวกับความร้อนความเย็นด้วย เคยรู้สึกนะคะ ตอนปล่อยหนังยางแล้วมันเย็นๆ เพิ่งเข้าใจเหตุผลนี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ ไฟแมนอธิบายว่าสปริงโลหะเนี่ยมันทำงานด้วยแรงดึงดูดทางไฟฟ้าระหว่างอะตอม แต่หนังยางไม่ใช่
แล้วมันทำงานยังไงคะ
มันทำงานเพราะความร้อนและหลักการทางฟิสิกส์ที่เรียกว่า entropy ซึ่งเป็นแนวโน้มพื้นฐานในธรรมชาติที่สิ่งต่างๆ จะเคลื่อนไปสู่สภาวะที่เอ่อไร้ระเบียบหรือมั่วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
อือฮึ
โมเลกุลของยางเนี่ยมันเป็นสายโซ่ยาวๆ ที่ปกติจะพันกันยุ่งเหยิงไปหมด ซึ่งเป็นสภาวะที่ไร้ระเบียบสูง หรือ entropy สูง โมเลกุลเล็กๆ รอบๆ ตัวมันที่สั่นอยู่ตลอดเวลาเพราะความร้อนก็จะคอยชนโมเลกุลยาง ให้มันกลับไปอยู่ในสภาพที่พันกันยุ่งเหยิงแบบนั้นแหละครับ
แล้วตอนเราดึงล่ะคะ
พอเราดึงหนังยางให้ยืดออก เรากำลังบังคับให้สายโซ่มันเรียงตัวเป็นระเบียบมากขึ้นใช่ไหมครับ คือทำให้เอนโทรปีต่ำลง ทีนี้โมเลกุลเล็กๆ ที่สั่นอยู่รอบๆ พอมาชนกับสายโซ่ที่ตึงขึ้น มันก็จะสะท้อนกลับแรงขึ้น เหมือนชนกำแพงที่แข็งขึ้น หนังยางก็เลยร้อนขึ้นครับ
อ๋อ แล้วตอนปล่อย
พอเราปล่อย หนังยางมันก็จะหดกลับไปสู่สภาพพันกันยุ่งเหยิง เอนโทรปีสูง อย่างรวดเร็ว เพราะนั่นคือสภาวะที่มันชอบตามธรรมชาติ การที่สายโซ่มันหย่อนลงทันทีทำให้โมเลกุลเล็กๆ ที่มาชนมันสูญเสียพลังงานไป หนังยางก็เลยเย็นลงอย่างรู้สึกได้
ทดลองได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าลองเอาหนังยางแตะริมฝีปาก ซึ่งไวต่ออุณหภูมิ แล้วดึงกับปล่อยสลับกันเร็วๆ จะรู้สึกถึงความร้อนเย็นได้ชัดเจนเลยครับ
โห ฟังตัวอย่างการอธิบายเหล่านี้แล้ว ทึ่งจริง ๆ ค่ะ ในความสามารถในการหาแก่นของปัญหา แล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ขนาดนี้ ซึ่งมันคงเชื่อมโยงกับวิธีที่เขาเรียนรู้สิ่งต่างๆ ด้วยใช่ไหมคะ มีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับวิธีการเรียนรู้และการสอนของเขาบ้างคะ
แน่นอนครับ มุมมองเรื่องการเรียนรู้ของเขานี่ก็น่าสนใจมาก ไฟแมนย้ำเสมอเลยนะคะว่า เขาไม่ใช่คนมหัศจรรย์หรืออัจฉริยะอะไรขนาดนั้น
อ้าวเหรอคะ ดูเหมือนเขาจะเก่งมากๆเลยนะคะ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนธรรมดาธรรมดาครับ ที่แค่ขยันมาก แล้วก็ใช้เวลาเยอะมากในการเรียนรู้ อ่าน คิด ฝึกฝน แก้ปัญหา เขาเชื่อว่าใครก็ตามที่ทุ่มเทเวลาและความพยายามมากพอ ก็สามารถเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีได้ ไม่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์พิเศษอะไรเลย
งั้นสำหรับเขา มันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ แต่เป็นเรื่องของความพยายามอย่างหนัก และอาจจะรวมถึงวิธีการเรียนรู้ที่ถูกต้องด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เขาเน้นเรื่องการทำงานหนัก และการพยายามทำความเข้าใจให้ถึงแก่นจริง ๆ เขาเคยเล่าถึงตอนเด็กๆ ที่เห็นญาติเรียนพีชคณิต ด้วยการเอ่อท่องจำกฎ
ท่องจำกฎยังไงคะ
เช่นครูบอกว่า โจทย์ข้อนี้ต้องแก้ด้วยวิธีพีชคณิตเท่านั้น ห้ามใช้เลขคณิตธรรมดาเด็ดขาด ทั้งๆที่เป้าหมายจริง ๆ ก็แค่หาค่า x ให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม ไฟแมนมองว่านี่เป็นการเรียนที่ผิดทาง คือไปเน้นที่รูปแบบวิธีการมากกว่าความเข้าใจจริง ๆ
อ๋อ เหมือนจำวิธีทำแต่ไม่เข้าใจว่าทำไปทำไม
ประมาณนั้นครับ แล้วคุณพ่อเขาก็มีส่วนสำคัญในการปลูกฝังเรื่องนี้เหมือนกัน อย่างตอนสอนเรื่องนก พ่อเขาไม่ได้แค่บอกว่า นกตัวนี้ชื่อ นกตัวนั้นชื่อ
แล้วพ่อเขาสอนยังไงคะ
พ่อจะชวนให้สังเกตครับ ดูสิ นกตัวนั้นมันกำลังทำอะไรอยู่ ทำไมมันถึงทำแบบนั้นล่ะ คือเน้นให้สังเกตพฤติกรรมของนก ซึ่งเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวนกจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรียนรู้ชื่อที่มนุษย์ไปตั้งให้มัน
เน้นการสังเกตทำความเข้าใจมากกว่าแค่จำชื่อเรียกนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็มีอีกเทคนิคที่สำคัญมากที่ Grant Sanderson คนทำช่อง Three Blue One Brown ชี้ให้เห็น คือวิธีที่ไฟแมนเรียนรู้หัวข้อใหม่
เขาทำยังไงคะ
ๆ เวลาเจอเรื่องใหม่ หรือปัญหาที่ไม่เคยเจอเนี่ย เขาจะพยายามลงมือแก้ หรือพยายามทำความเข้าใจมันด้วยตัวเองให้ถึงที่สุดก่อนเลยครับ โดยยังไม่ไปเปิดตำราหรือดูว่าคนอื่นเขาทำกันยังไง
โห ต้องใช้ความพยายามน่าดูเลยนะคะ
ใช่ครับ อาจจะใช้เวลานานกว่ามาก แต่การพยายามขบคิดด้วยตัวเองแบบนี้แหละ มันจะทำให้เกิดความเข้าใจที่เป็นของตัวเองจริง ๆ อย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่จำตามที่คนอื่นบอกมาเฉย
ฟังดูเป็นวิธีที่ต้องใช้ความอดทนสูงมาก แต่ผลลัพธ์คือความเข้าใจที่หยั่งรากจริง ๆ นะคะ แล้วในแง่ของการสอนล่ะคะ เขามีปรัชญาที่ชัดเจนไหมคะ ว่าต้องสอนแบบไหนถึงจะดีที่สุด
ๆ น่าแปลกนะครับ เขาบอกว่าปรัชญาการสอนที่ดีที่สุดคือ การไม่มีปรัชญาครับ
อ้าว หมายความว่ายังไงคะ ไม่มีปรัชญา
เขาเชื่อว่าครูควรจะใช้ทุกวิถีทางเลยครับ ทุกเทคนิคเท่าที่จะนึกออก ใช้ความวุ่นวายสับสนอย่างที่เขาว่านั่นแหละ เพื่อกระตุ้นความสนใจแล้วก็ตอบสนองต่อสไตล์การเรียนรู้ที่มันแตกต่างกันของนักเรียนแต่ละคนให้ได้มากที่สุด
สมเหตุสมผลเลยค่ะ เมื่อคิดถึงเรื่องที่ว่า คนเรามีกระบวนการคิดภายในที่ต่างกันขนาดนั้น การจะยึดติดกับวิธีสอนแค่แบบเดียว คงไม่ได้ผลกับทุกคนแน่
ใช่ครับ เขาถึงกับยกตัวอย่างจากลูกๆของเขาเองเลยนะ
เหรอคะ ยังไงคะ
ตอนลูกชายอย่างเล็กๆ เนี่ย เขาชอบเล่าเรื่องผจญภัยของคนตัวจิ๋วที่เข้าไปสำรวจในพรมบ้าง ในจมูกหมาบ้าง อะไรแบบเนี้ย เพื่อสอนวิทยาศาสตร์แบบสนุก
น่าสนุกจังค่ะ
ๆ แต่พอไปใช้วิธีนี้กับลูกสาว ปรากฏว่าไม่ได้ผลเลยครับ ลูกสาวเขาชอบให้อ่านนิทานเรื่องเดิมซ้ำๆจากหนังสือมากกว่า
อ๋อ แสดงว่าขนาดลูกตัวเองยังชอบไม่เหมือนกันเลย
ชัดเจนเลยครับ ว่าไม่มีวิธีสอนแบบ one size fit all จริง ๆ แม้แต่บิลเกตส์เองก็ยังเคยชื่นชมนะครับว่าไฟแมนเนี่ยมีพรสวรรค์ในการทำให้วิทยาศาสตร์ที่ดูยากๆ ลึกลับลึกลับ มันน่าค้นหา น่าหลงใหล เขาสามารถอธิบายเรื่องอย่างไฟหรือแม่เหล็ก <laughs> ด้วยแนวคิดง่ายๆ ที่ทำให้คนฟังรู้สึกเหมือน ได้ค้นพบความลับของธรรมชาติไปพร้อม ๆ กับเขาเลย
เอมล่ะคะ ตอนที่กำลังขบคิดปัญหายากๆ จริง ๆ จังๆ เนี่ย ข้างในหัวมันเป็นยังไง เขาพอจะอธิบายได้ไหมคะ
เขาก็ยอมรับนะครับว่ามันอธิบายยากมาก เขาบอกว่าตอนที่กำลังคิดเรื่องซับซ้อนมากๆ เนี่ย มันเหมือนเป็นส่วนผสมที่บ้าคลั่งเลยครับ
ส่วนผสมที่บ้าคลั่ง
ใช่ครับ คือมันมีทั้งภาพในหัว สมการ สัญชาตญาณ ความรู้สึกต่างๆ ที่มันประดังเข้ามาพร้อมๆกัน แล้วก็เกิดขึ้นเร็วมากจนแบบ จับลำดับขั้นตอนไม่ถูกว่าอะไรมาก่อนมาหลัง
เข้าใจเลยค่ะ คงจะวุ่นวายน่าดู
แล้วจากประสบการณ์เรื่องนับเลขกับทูกี้ เขาก็เชื่อว่าภาพและกระบวนการคิดในหัวของแต่ละคนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ แม้จะกำลังพูดคุยถกเถียงเรื่องเดียวกันอยู่ก็ตาม
อืม นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้บางครั้งเราอธิบายอะไรบางอย่างที่เราเห็นว่ามันชัดเจนมากๆ แต่อีกฝ่ายกลับไม่เข้าใจสักทีนะคะ
เป็นไปได้มากครับ
เขายังมองไปถึงอนาคตด้วยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่มนุษย์เราจะพัฒนาสัญชาตญาณกับโลกควอนตัมที่ดูแปลกประหลาดมาก
ใช่ครับ เขาตั้งคำถามไว้น่าสนใจว่า คนรุ่นต่อ ๆ ไปเนี่ย จะสามารถพัฒนาความรู้สึกคุ้นเคยกับพฤติกรรมอันแปลกประหลาดของอนุภาคในระดับควอนตัมได้ไหม
ๆ ควอนตัมคือโลกของสิ่งที่เล็กมาก ๆ ใช่ไหมคะ ที่กฎฟิสิกส์มันต่างจากโลกที่เราคุ้นเคย
ใช่ครับ แล้วเขาก็สงสัยว่า เออ เราจะคุ้นเคยกับมันได้ไหมผ่านการเรียนรู้ การฝึกฝน การใช้คณิตศาสตร์ จนมันกลายเป็นเหมือนธรรมชาติที่สองของเรา คล้ายๆกับที่เรามีสัญชาตญาณว่า ถ้าเราขว้างลูกบอลไปเนี่ย มันจะเคลื่อนที่เป็นวิถีโค้งยังไง โดยไม่ต้องมานั่งนึกถึงสมการอะไรเลย
เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ นอกเหนือจากเรื่องวิทยาศาสตร์และการเรียนรู้แล้ว อีกแง่มุมที่น่าสนใจมาก ๆ ของไฟแมนคือทัศนคติส่วนตัวของเขา โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเกียรติยศ ชื่อเสียง รางวัลต่างๆ นะคะ
โอ้ อันนี้ชัดเจนมากครับ เขาบอกตรงๆเลยว่าเขาไม่ชอบเกียรติยศ honors bother me คือมันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ รบกวนจิตใจเขา
ไม่ชอบเลยเหรอคะ ทั้งๆที่เขาก็ได้รับเกียรติเยอะมาก
ไม่ชอบครับ เขาเล่าว่าตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วตอนที่ได้รับเลือกเข้ากลุ่มนักเรียนเรียนดีที่ชื่ออาริสตาเนี่ย เขาพบว่ากิจกรรมหลักของกลุ่มคือการมานั่งถกเถียงกันว่า ใครคู่ควรพอที่จะได้รับเลือกเข้ากลุ่มในปีต่อไป ซึ่งเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเสียเวลาและไร้สาระมากเลย
แม้แต่กับองค์กรใหญ่ ๆ อย่างสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือรางวัลโนเบล ก็คิดแบบเดียวกันเหรอคะ
เหมือนกันเลยครับ เขาเคยเป็นสมาชิกสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ National Academy of Sciences นะครับ แต่เขารู้สึกว่าองค์กรใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการตัดสินว่าใครมีชื่อเสียงพอหรือทำผลงานยิ่งใหญ่พอที่จะได้รับเลือกเป็นสมาชิก จนเขาทนไม่ไหวต้องขอลาออกในที่สุด
โห กล้ามากเลยนะคะ
ส่วนรางวัลโนเบลเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าเขาไม่เคยเข้าใจเลยว่าอะไรคือเกณฑ์ตัดสินว่างานไหนมันมีค่าพอที่จะได้รางวัล แล้วเขามองว่าการได้รับรางวัลมันนำมาซึ่งความสนใจ ความยุ่งยากที่เขาไม่ต้องการเลย เขาใช้คำว่าเป็นเรื่องน่ารำคาญ a pain in the neck เลยทีเดียว
แล้วถ้าอย่างนั้นอะไรคือรางวัลที่แท้จริงสำหรับเขาคะในเมื่อเกียรติยศภายนอกไม่ใช่
ไฟแมนบอกชัดเจนครับว่า รางวัลที่แท้จริงสำหรับเขาคือ ความสุขที่ได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ The pleasure of finding things out คือความตื่นเต้นที่ได้เข้าใจอะไรบางอย่างที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อน
อ๋อ ความสุขจากการค้นพบเอง
ใช่ครับ และการได้เห็นว่าสิ่งที่เขาค้นพบนั้น มีคนนำไปใช้ประโยชน์ต่อยอดได้จริง อันนั้นแหละคือรางวัล ส่วนเกียรติยศ ชื่อเสียง หรือรางวัลต่างๆ มันเป็นแค่สิ่งภายนอก เป็นเปลือกที่ไม่ใช่แก่นสารสำหรับเขาเลย
อืม
แกรนแซนเดอร์สันยังชี้ให้เห็นอีกมุมด้วยนะครับว่า ภาพลักษณ์ภายนอกของไฟแมนที่คนมักจะจดจำคือความเป็นคนตลก ขี้เล่น หรืออาจจะดูเจ้าชู้นิดๆเนี่ย
ค่ะค่ะ มักจะมีภาพจำแบบนั้น
ภาพนั้นมันอาจจะบดบังตัวตนที่ลึกซึ้ง และเปราะบางกว่านั้นของเขาไปนะครับ อย่างเช่น มีจดหมายที่เขาเขียนถึงภรรยาคนแรกที่เสียชีวิตไปแล้ว ตั้งสองปีหลังเธอเสียไป
ค่ะ
จดหมายนั้นมันเต็มไปด้วยความรัก ความอาลัย แล้วก็ความเจ็บปวดที่ยังคงอยู่ มันแสดงให้เห็นมิติทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งมาก ๆ ของเขา ซึ่งอาจจะต่างจากภาพลักษณ์ที่เราเห็นกันบ่อย ๆ ครับ
การที่เราได้มาคุยเจาะลึกแง่มุมต่างๆของริชาร์ด ไฟแมนในวันนี้ทำให้เห็นภาพของบุคคลที่น่าทึ่งจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งมากๆ แต่ในฐานะนักคิด แล้วก็มนุษย์คนหนึ่งที่มีหลายมิติมากๆด้วย
ใช่เลยครับ ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญที่เราได้เรียนรู้จากไฟแมนวันนี้ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของเออพลังของความอยากรู้อยากเห็นที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
ค่ะ ความอยากรู้
ความสำคัญของจินตนาการในการมองทะลุสิ่งที่เราเห็น การมุ่งมั่นทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ ให้ถึงแก่นแท้จริง ๆ แทนที่จะแค่ท่องจำไปวันๆ
การกล้าตั้งคำถามแม้แต่กับเรื่องพื้นฐานที่สุด
ถูกต้องครับ การยอมรับในความไม่รู้ ความไม่แน่นอน และที่สำคัญที่สุดเลยคือ การค้นพบความสุขและความหมายในการลงมือขบคิด และค้นหาคำตอบด้วยตัวเราเอง
หวังว่าการพูดคุยของเราในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คน ลองนำเอาความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ การตั้งคำถาม แล้วก็การมองหาวิธีอธิบายที่สร้างสรรค์แบบไฟแมน ไปลองปรับใช้กับการเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวกันดูนะคะ
ครับ และผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดมาจากแนวคิดของไฟแมนเองนะครับ
เชิญเลยค่ะ
คือไฟแมนเคยชี้ว่าเราอาจจะไม่สามารถเห็นภาพ หรือมีสัญชาตญาณที่ชัดเจน เกี่ยวกับความจริงในระดับควอนตัมได้เลย และต้องพึ่งพาเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ที่เป็นนามธรรมมาก ๆ ในการทำความเข้าใจมัน
ค่ะ
คำถามคือ ในยุคที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกำลังซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ ขีดจำกัดของสัญชาตญาณและความสามารถในการจินตนาการโดยตรงของเรามันอยู่ที่ไหนกันแน่ และเมื่อไหร่ที่เราจำเป็นต้องยอมรับ และพึ่งพาเครื่องมือหรือแนวคิดเชิงนามธรรม ที่เราอาจจะไม่มีวันเห็นภาพมันได้อย่างแท้จริงเลยก็ได้